เราตั้งใจที่จะส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าพัฒนาตัวคณะทำงานนะคณะทำงานก็คือตัวแทนจาก8อำเภอนะ
พรทิพย์หอมแก้วมาจากหมู่2ตะโกค่ะ
มาสุดาเดชทุกค่ะมาจากหมู่2ตะโกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมริวรรณชัยบุตร ผลิตน้ำมันมะพร้าว สกัดเย็นแล้วก็แปรรูป
สวัสดีค่ะชื่ออุไรวรรณชัยถาวรนะคะชื่อเล่นว่าอ้อยมาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลนาทุ่มนะคะนัก
สวัสดีค่ะชื่อศรีพันธ์เก้งวาดมาจากหมู่2วิไสใต้ค่ะ
นะคะดิฉันนางสุวรรณาเรืององอาจค่ะ ดิฉันมีเป็นครัวเรือนต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะอยู่หมู่ที่2ตำบลวิชัยใต้ ที่บ้านมีผักปลาหมูเห็ดเป็ดไก่เน้นอินทรีย์นะคะแต่ที่เด่นชัดคือหมูหลุมค่ะขอบคุณ
ชื่อแตงกวาฟองอยู่นะคะจากหมู่2วิชัยใต้หมู่บ้านต้นแบบ เกษตรอินทรีย์ค่ะ
ดิฉันสารพีทัศนิยม มาจากบ้านเลขที่91หมู่2ตำบลพรมค่ะ อาชีพเลี้ยงหมูหลุมปลูกผักอินทรีย์ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะดิฉันนางวลัยพรจิมณีนะคะ เป็นคณะกรรมการของสปก หลักของอำเภอละแมก็เป็นประธานเครือข่ายของ โรงเรือนเพาะเห็ดฟางอินทรีย์จากทะเลปาล์มเป็นปราชญ์เกษตรนะคะ
สวัสดีครับผมธนเดชพัฒนสังนะครับมาจากอำเภอปะทิวนะครับ อยู่ในวิสาหกิจชุมชนเกษตรดีเอ
สวัสดีครับผมเจรวัฒน์สกาวิโซ อยู่มาหมอเล็กครับผมปะทิวเป็นประธานผม ก็ได้ทำหมูลุ่ม คือปลอดภัยในส่วนครับ
ชื่อสายใจรอดค่ะจากหมู่1ก่อตั้งอำเภอปะโตค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันชื่อนางซอยจุ่มน้อยอยู่บ้านเลขที่55หมู่ที่1ตำบลปากตงอำเภอปะโตค่ะดิฉันได้เป็นครัวเรือนต้นแบบ เกษตรสมบูรณ์เพิ่มพูนสุขภาพค่ะ
ผมผู้ช่วยปัญญาคอมแพ้นะครับ มาแทนท่านผู้ใหญ่ที่เบกเทพศิริ ก็เป็น หมู่1บ้านต่อตั้งอำเภอปะโตจังหวัดชุมพรนะครับก็
สวัสดีครับผมแสนทรเสียงต่อตั้งครับ มาจากหมู่1บ้านต่อตั้งครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่อจันตรีบุญแรมนะคะมาจากอำเภอปะทิวค่ะตอนนี้ก็ทำเป็นกาแฟคั่วมือนะคะกาแฟพัฒนาค่ะ
ชยุทธชัยโยครับแหล่งเรียนรู้บ้านหมอพอเพียงเรื่องแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชานะครับกำลังทำเรื่อง เอาเกษตรท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับผมก็จะทำเรื่องท่องเที่ยว คนโง่ขยันเที่ยวคนฉลาดอยู่กับบ้านวันนี้ผมยอมเป็นคนโง่ครับเพราะอยากจะมาหาเครือข่ายทำท่องเที่ยวเชิงเกษตรขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสัญญาทัพภูมินะครับจากวิสาหกิจชุมชนพอเพียงบ้านรัฐผมหมู่ที่4ตำบลสองพี่น้องครับอำเภอท่าแซะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพภาเสนาวงศ์ค่ะ มาจากวิสาหกิจชุมชนพอเพียงบ้านร้านตัดผมค่ะ
สวัสดีค่ะ สุจีทิพย์มงคลนะคะ จากหมู่ 12 ตำบลดอนยางวิสาหกิจชุมชนเกษตร DNA แต่
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อตั้มครับชื่อจริงชื่อวัฒนะอ่อนอิน มาจากหมู่ 5 ตำบลดอยยางอำเภอปะทิวครับผมสวัสดีครับ
สุริยากรศรีพรกุลครับพ่ออยู่พ่อครับ
สวัสดีครับผมอดิศักดิ์ประดับพันธ์มาจาก ตำบลทุ่งหลวงอำเภอละแมชุมพรครับ
ที่การใหญ่คือเรายกระดับทั้งจังหวัดเลย นะครับด้วยงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด และอย่างจำกัดอันนี้เรามีงบอยู่เท่านี้เราสามารถขยับทั้งจังหวัดได้ไหมซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ท้าทาย มากนะว่าเราสามารถที่จะขับเคลื่อนเรื่องของเกษตรสุขภาวะเนี่ยทั้ง8อำเภอเลยได้ไหม นะด้วยงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดพอๆกับปีที่แล้วนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือคนที่มาวันนี้ก็คือหัวใจ คำว่าหัวใจก็คือคนที่มาวันนี้คือคนที่จะต้องปักธงให้ได้ ว่าเรานี่แหละคือเกษตรสุขภาวะคนที่มานี่แหละเป็นต้นแบบก่อนเพราะแต่ละคนยังไม่ได้มาด้วยบทบาทผู้นำอย่างเดียว เท่าที่เช็คนะแต่ละคนก็มีพื้นที่ของตัวเองทำเกษตรอินทรีย์บ้างแปรรูปบ้างอะไรต่างๆอันนี้เรื่องที่สองฉะนั้นจากหนึ่งคนทำอย่างไรที่จะให้ขยายเครือข่ายออกไป ซึ่งผมคิดว่าแนวคิดเนี้ย ไม่รู้นะฮะแนวคิดผมว่าเป็นแนวคิดที่ถูกต้องสำหรับเหมาะสำหรับคนไทยคือทำให้ดูเลย นะให้ดูให้เห็นเลยแล้วหลังจากนั้นคนที่เขาเห็นด้วยคนที่เขาคล้อยตามเขาค่อยๆเดินตามนะนี่วิธีคิดที่ใช้อยู่ก็คือใครที่อยากทำมาใครไม่อยากทำรอก่อน นะครับไม่ว่ากันแต่ถ้าใครอยากเดินเส้นนี้มา เราพร้อมนะครับอันนี้เรื่องที่สองประเด็นที่สามพอตั้งเป็นคณะกรรมการทำงานเนี่ยมันกลายเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งมาก เข้มแข็งเพราะอะไรเพราะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มันมีใจอยู่แล้ว ใจอยากจะทำเรื่องปลอดภัยอยู่แล้วอยากทำอินทรีย์อยู่แล้วอยากยกระดับพี่น้องอยู่แล้ว ไอ้ใจที่มันมีความมุ่งมั่นตรงนี้พอมารวมกันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ากำลังหลังจากนี้มันจะเคลื่อนอะไรได้บ้าง อันนี้คือความท้าทายเรื่องที่สามนะครับฉะนั้นวันนี้นะที่เรามีประธานก็คือพี่เรนูนะครับมีคณะทำงานนะคณะทำงานก็คือทุกท่านแล้วถ้าเรามีผู้ที่จะเชื่อมสำหรับบางพื้นที่ผมทราบว่าเริ่มกลายเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการหมายความว่าบางคนอาจจะรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจส่งผัก อย่างน้องบางคนอย่างน้องไนท์ที่เราเคยดึงมาเป็นวิทยากรตอนนี้กำลังวิ่งไปทางแมคโคร น้องที่หลังสวนกำลังที่จะรวบรวมผักนะเข้าไปห้างอย่างเนี้ยนะครับฉะนั้นในโปรเซสตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานหน้าที่เดียวก็ยังมีบางบทบาทบางหน้าที่และมีหลายโครงการ เพราะว่าการที่จะขยับจากการที่เรามีพื้นที่ มีอาหารที่ปลอดภัยแล้วทำอย่างไรให้เขามีรายได้ด้วย อันนี้คือโจทย์ที่ท้าทายปีนี้ ฉะนั้นการที่ทำให้มีรายได้ก็ต้องไปวิ่งเรื่องตลาด แล้วกลับมาหาผู้ประกอบการแล้วโยงไปหาตัวเกษตรกร ฉะนั้นถ้าเราจะทำให้เกษตรกรมีรายได้เราไม่พัฒนาผู้ประกอบการไม่ได้ เราไม่ต่อยอดให้ถึงตลาดก็ไม่ได้ เพราะผู้ประกอบการจะขายที่ไหนถ้าไม่โยงให้ถึงตลาดอันนี้คือห่วงโซ่ที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วค่อยมายกเอาปลายทางก็คือเอาตลาดมาพัฒนาตัวต้นทาง นะครับเอาข้อกำหนดเอาความต้องการของตลาดแล้วมาบอกว่าเขาต้องการอินทรีย์นะต้องการปลอดภัยนะต้องการแบบไหนฉะนั้นการผลิตเราจะแม่นยำแม่นยำก็ยกตัวอย่างของพี่มะลิวันนะที่